เดี๋ยวเด้อเก็บใบมะขามอ่อนก่อนเฮา เบิ่งกันน่ะ พอใส่ได้ละไป โอ้ อีกสักครู่อีกสักครู่กำลังเปื่อย ใบมะขามใส่แล้ว สมัยก่อนก็เป็นเชฟเหมือนกันแหละพี่น้องเอ้ยเป็นเชฟอยู่ แอล เอ แอล เอ เชฟมักจอบห้าง ซิมน้ำมันก่อน น้ำแซ่บแล้ว อ๋อเนื้อมันเอาไปสีกอยู่ ต้มไก่ต้มซั่วต้มซั่ว เนื้อมันไปสีกอยู่ เดี๋ยวเอามาเนื้อมาใส่เดี๋ยวก็ จัดการ ตักได้เลย เตรียมล้างมือทา เนื้อไก่เราลงมาแล้วฉีกเรียบร้อย เนี่ยไปได้ไปได้ ต้มเปื่อยแล้วไปฉีก ฉีกแล้วมาใส่ น้ำมันก็แซ่บแล้ว ตอนมันก็เปื่อยแล้ว ใส่ผักที่นี่ เตรียมถ้วยมาลวด ซิมตอนกัน เป็นยังไง อืม เปื่อยคักเปื่อยแน่บ้าน สุดยอดเลย เอาหอมมา ใส่แล้วก็ ถ้วยมาลด